พี่น้อง เอฟซี โอ้ เห็ดเผิ้งก็มี โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ข่อยพ้อของดี ละโงกเหลือง พี่น้องเอ้ย ข่อยอยากฟ้อน เอฟซี เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงก อันนี้ของแท้นะคะ
เจอแล้ว
เจอแล้วสองดอก
ได้ว่ะ
ได้เป็นกะละมังเลยเด้อค่ะ เอฟซี ดูค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ตัดตีนเรียบร้อยได้หนึ่งกะละมัง
เดี๋ยวไปล้างค่ะ
นี่พนักงานตัดตีนนะคะ อยู่ในป่านะคะ เอฟซี เราอยู่ในป่ากัน มองจากด้านข้าง เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ร้อน เราเจอทีเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทีเด็ดของเรา พ้ออีกแล้ว เอฟซี หมู่หนึ่ง อื้อหือ มือฉมังเรา
ใส่ถ่านที่ตัด
อุ้ย นี่ นู่นอีกดอกหนึ่งข้างบน พี่แรกใช่ไหม
ข้างล่างน่ะมี
เดี๋ยวหนูลงไปหาข้างล่างก่อน อุ้ย เอฟซีค่ะ จีนี่ดอกนี่ อุ้ย งามๆ นี่ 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 แตกพะเยาะพะแยะ นี่ เอฟซี เก็บเห็ด อันนี้เก็บ ก็นั่นๆ เห็นแต่มือ เห็นบ่ค่ะ อุ้ย งามขนาด ป่านี้เป็นของพี่แร่เด้ เขามีเจ้าถิ่นในการหาเห็ด นี่ หลายขนาด ดอกงามๆ เอฟซีเห็นบ่ค่ะ แป๊บเดียว เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ แป๊บเดียว แป๊บเดียว หาต่อค่ะ มา มา หาต่อ เอฟซี ปิดเลยพี่แร่ เจออีกแล้วนะคะ เอฟซี อื้อหือ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อื้อหือ
นี่ไง
มือฉมังหาเห็ด โอ้ย ดอกนี้อีก หาไม่เจอ นี่ โดนฝนนะคะ มันก็เลยเริ่มบานนิดหน่อย ถ้าเป็นเมื่อวานนี่คือมีแต่ดอกจุ่มๆ เด้ โอ้ย
เป็นทั้งสายก็เลยนะนั่นนะ
อุ้ย บักหลายเลยค่ะ เอฟซี เก็บเห็ดกันเด้อ เห็นแต่มือก็เอาเด้อค่ะ เอฟซี มันมีคนถ่ายรูปให้ โอ้ย คึดฮอดคุณสถิตเด้ ผัวข่อยก็คือสิทั้งฟ้อนอยู่เนาะ ยายบาตีรถมาจากนครพนมมาพาเก็บเห็ดเด้อ อยากมาเด้บาดนี่
มันยามเห็ดออกเอิ้นข่อยเลยเด้อ
โอ้ย เพิ่นละสิตีรถมาจากนครพนมเลย อู้ย นี่ นี่ นี่
เห็นไหม
อื้อหือ เก็บเลยพี่แหละ
นี่
เอาเก็บ
เล็กๆ
จุ่มๆ
ไกลค่ะ
ไม่ต้องเก็บไกล เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้ง
เราหากินใกล้
ๆ มีแต่ดอกงามๆ เด้อ เอฟซี
กินได้ อร่อยมาก
นี่เห็ดยาง
นี่
โอ้ย นี่ เอฟซี เห็ดเผิ้งขายาว เขาบอก เผิ้งหวานเด้อ บ่แม่นเห็ดเผิ้งขม อันนี้ตับควายบ่
เห็ดขมอันนี้
เห็ดขม อ๋อ มันจะต่างกันนะคะ เอฟซี พี่แร่บอก ที่หนูถือนี่คือเห็ดหวาน แต่ที่พี่แร่ถือก็คือเห็ดขม อื้อหือ มาไม่ผิดหวัง โอ้โห นี่ดอกนี่ แสดงว่าเมื่อวานนี่
เมื่อวานนี้หนูก็มาเอา
โอ้ย นู่น
อันนี้ฝนมันตกด้วยค่ะ
เมื่อวานก็มา ขี้เก่าเด้นี่พี่น้อง
ขี้เก่าเด้
ขี้เก่าเด้นี่ เรามาซุมื้อ โอ้ย
สามมื้อแล้วเด้ มาเอาอยู่นี่
3 วันแล้วพี่แร่บอก
มาอย่างใดก็ลอยมาผู้เดียวก็ยังแก่
แม่ บักหลายเลยพี่แร่ อื้อหือ
นู่น
ค่อยน่ะเน้นเก็บอย่างเดียวค่อย อื้อหือ ผึ้งหวานค่ะ ผึ้งหวาน มันออกเป็นป่าเลย เอฟซี ใส่ตะกร้าแล้วหน่อยพอเป็นพิธี เฮ้ย อีกแล้ว เอฟซี หนึ่งหมู่ นี่หนึ่งดอก สองดอกนะคะ สามดอกตรงนี้ สี่ดอกตรงโน้น ห้า หกตรงนี้นะคะ เจ็ด แปดข้างล่างนี่นะคะ เยอะเลยค่ะ โน่นอีกนะคะ เอฟซี เห็นบ่ เอฟซี เห็นบ่ นี่ค่ะ ดอกเห็ดนะคะ นี่อีกดอกนึงค่ะ เก็บกันค่ะ เก็บกัน ขออนุญาตเก็บเห็ดนะคะ เก็บเสร็จแล้ววางไว้ก่อน เออ ฮะ เฮ็ดค่ะ นี่เอาดอกมันค่ะ ทำค่ะ แต่ว่าทำนาหว่าน นาหว่าน นี่นะคะ หมู่นี้นะคะ บรรยากาศนะคะ FC ป่าเห็ดเรา ดอกเห็ดอยู่ในหลืบก็มี แต่ลงไปเอาไม่ได้ กำลังตามขึ้นไปหาเพื่อนอีกสองคน คุณเด้แล้ว กุ๊กกุ๊กกิ๊ก ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่เห็ดเยอะ อื้อหือ เจอเลย มีแต่เห็ดตายเบื่อข้างทาง เจออีกแล้วค่ะ FC มีค่ะพี่แร่ โอ้โห งามมากเลยนะ อื้อหือ แต่ละดอก นี่ค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเรามาเก็บกัน หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก อื้อหือ ไม่ต้องลองหาข้างๆ อีกค่ะ ว่ามันมีไหม ว่ามันจะยังมีไหม โอ้ ข้างในนี่ค่ะ นี่ โอ้ หลายเลย หลายเลย อุ้ย พ้ออีกหมู่หนึ่งค่ะ FC นี่ค่ะ อู้ บักหลายเลย อุ้ย พู้นค่ะ FC ดอนนี่ พี่แร่ พี่แร่ เต็มเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ดอกงามๆ เลยค่ะ พุ้นค่ะ FC เห็นบ่นะ จุนี่แฮงงามค่ะ สามดอก สี่ดอก ห้า หก เจ็ด แปดดอก อู้ย คักขนาดพุ้นค่ะ อยากฟ้อนใส่เด้พี่น้องเอ๋ย สิค่ะ อื้อหือ ขออนุญาตเก็บนะคะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดอกนี้ อุ้ย งามเด้อค่ะ เห็นบ่พี่ เอฟซี ต้องไปหาไกลเลย แคมทางนี่ค่ะ เก็บได้ที่แรก นี่ โอ้ เก็บ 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 โอ้ มันได้อีกสองดอก สามดอก
พู้นดิ ข้างหลัง
นั่นแหละ เก็บดอกงามๆ นี่กัน โอ้ย คักขนาด ม่วนเด้อ เก็บเห็ดนี่ ผู้ใดว่าบ่ม่วน
ถ้าเห็นก็ม่วนเด้อค่ะ
นี่ค่ะ
แต่ถ้าบ่เห็น เศร้า
นี่อีกอันหนึ่งค่ะ ถ้าเจอหนึ่งดอก มันจะเจอเป็นหมู่เลยค่ะ เอฟซี นี่เต็มตะกร้าแล้วนะคะ ของเรา นี่ตะกร้ามาสองใบ เห็ดเบื่อเด้อค่ะ นี่เห็ดเบื่อ กินไม่ได้นะคะ ดอกใหญ่มาก งามด้วย ขึ้นเป็นหมู่คณะเลย ไม่ใช่เห็ดละโงกเด้อ โน่นค่ะ เป็น 10 ดอกเลย เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อนะคะ กินไม่ได้ พี่น้อง เอฟซี โอ้ เห็ดเผิ่งก็มี โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ข่อยพ้อของดี ละโงกเหลือง พี่น้องเอ้ย ข่อยอยากฟ้อน อู้ ตาย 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 บัดสิออก อุ้ย อย่าเพิ่ม อย่าเพิ่ม มองอันนี้
เด้
ใส่ ใส่ โอ้ย อย่าเพิ่มนะ โอ้ย อะไรล่ะ โอ้ย
หน่วยเบิด
โอ้ย เอฟซีเอ้ย ไข่เห็ดละโงกค่ะ อันนี้ดอกมันค่ะ มันเหลืองบานของแท้เลย ละโงกแดงเด้
ใส่ถุงสวย
มี
ต้องเอาใส่กะต่า
ต้องเอาเห็ดใส่ถุง โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ระวังนะไม้เด้อ
ค่อยเรามาเจอตอนออก ขอมีดหน่อยพี่แล่
จะกลับแล้วนะเนี่ย
อ่ะ เอามีดมา หนูจะเก็บให้ดู เอฟซี เราเจอแล้ว เอฟซี เห็ดละโงก ในที่สุดเราก็เจอ โอ้โห
ไข่เบ้อเร่อเลย
ไข่เบ้อเร่อเลย เอฟซีเอ้ย
บานก็มี
บานก็มี
บ่
โอ้ย
ตั้งแต่พากันย่างเข้าไปเลยเด้ บ่เอานะวะ
อ่ะ อ่ะ
สิเด้งเข้าไปหาสวนนะสัน
อันนี้จนมาโงย
น้ำต้นน่ะมีบ่
อันนี้ได้อยู่เด้อค่ะ
ได้ค่ะ ได้
ได้ ได้ ได้ โอ้ย ไปเก็บกับมีแฮงค่ะ
ได้กินด้วยกันค่ะ
โอ้ย
โงยแล้วค่ะดอกนี้
โอ้ย ดอกตูมโงย บางกี้นั่นค่ะ เอฟซี
เคลียร์บ่
โอ้ย ลองหาเคลียร์เบิ่งกันเด้อ
ไข่น้อย
จังหวะ ถ้าจำไม่ดอนนี่ดอนเข้ามาหมดรุ่นทั้งมาเบิ่งอีก โธ่ โอ้ เต็มกระตาเลยค่ะ เอฟซี เอฟซี เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงก อันนี้ของแท้นะคะ
เจอแล้ว
เจอแล้วสองดอก
ถือเอาเมือ ถือเอาเมือ
เอาเมือไปเฮ็ด
โอ้โห โงยแล้วค่ะ
โงยแล้ว
เอาไปปิ้งป่นค่ะ
โอ้โห พี่เล่โชว์สิ
เท่าหน้าเลยนะ
เท่าหน้าเลย อันนี้ละโงกของแท้นะคะ ละโงกแท้ค่ะ ละโงกขาว อือหือ
ไม่มีไข่เลยค่ะ มันบาน
ไม่มีไข่ มันบานหมดแล้ว อยู่เลาะทางเลยนะคะ ไม่ใช่เห็ดละงากเด้อ นี่ละโงก
ค่ะ
อือหือ
ตู้อันนั้นก็หาได้มื้อนะ บ่ได้ไปเข้าไปแจนั้น เอาอันดอกอันนี้ อันตุ่ม
ของดีค่ะ เอฟซี
อร่อยมากนะคะ
เห็ดเผิ้งขาแดงค่ะ ดอกเดียวค่ะ ไม่มีเพื่อน ต้องหาเพื่อนมัน
หาเพื่อนไม่เจอเลย
หาเพื่อนไม่เจอเลย เอฟซี นี่คนเจอ สวยๆ ค่ะ เห็ดเผิ้งขาแดง ตัวตึงน้องเดินของเราค่ะ
มาทุกวันค่ะ
มาทุกวันค่ะ นี่ก็จะกลับแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรค่ะ หาแต่เห็ด เห็ดอะไรคะ
เห็ดเผิ้งค่ะ โอ้โห ขายาว
เพิ่งออกนะคะ
อุ้ย กระตาแต่ละคน
ไม่ต้องทำอะไร เข้าป่าหาเห็ดทุกวัน
เข้าป่าหาเห็ดทุกวันหมานๆ
นี่ไง เจอแล้วอีก
นี่ไง เจอแล้วอีกดอก อุ้ย เอฟซีเบิ่งเด้อค่ะ บ้านเทเลอร์อยู่นั่นบ่แม่นเห็ดละโงกเด้อค่ะ เห็ดเบื่อค่ะ ดอกบักใหญ่
มีแต่เห็ดอันนี้แหละ กินได้นี่ ไม่เหลือคนละ
บ้านเทเลอร์ทะลาค่ะ อู้ เดี๋ยวคุณนึงค่ะ มานำกัน อุ้ย คันแม่นเห็ดละโงกแล้วค่ะ เอฟซี คือสิคักขนาด ไปเบิ่งกระต่ายอีกผู้นึงกันค่ะ ย่างหาแล้วกันค่ะ แม่ม ขาวจนเทินอยู่พุ่นค่ะ เอฟซี แม่นเห็ดละโงกแล้วค่ะ เห็ดละงาก เห็ดเบื่อค่ะ กินบ่ได้ กินแล้วตาย อุ้ย คุณค่ะ เดี๋ยวเราสิลงไปหาเพิ่นเด้อ ขึ้นเขาลงห้วยค่ะ เอฟซี โอ๊ย โอ๊ย เพื่อเอฟซีค่ะ ตายแท้ข่อย กะต่าน้อยข่อยก็ล้นเด้อค่ะ
ตาน้อย
โอ้ โอ้ กะต่าน้อย
ค่ะ เบิ่ง
ปุ๊ดดุย คักขนาด อื้อหือ พร้อมกลับบ้านค่ะวันนี้
เอฟซีดู
โอ้ย เห็ดเหี่ยค่ะ เห็ดเหี่ย
เห็ดเหี่ยเลยเหรอ
เห็ดเหี่ยค่ะ มันล้นกะต่า เห็ดมันเหี่ยค่ะ
ดูตรงนี้นะเอฟซี ดูดอกนี้นะเอฟซี
โอ้โห เห็ดอีหยังเนี่ย เอา
พญาเห็ดค่ะ พญา
พญาเห็ด ปิดจ็อบนะคะวันนี้ ยังไม่ปิด โอ้ ว่าสิปิดจ็อบก็บ่ได้ปิดพี่น้องเอ้ย อุ้ย บ่ได้ไกลเด้ค่ะ หาเห็ดนี่ อยู่แคมทางนี่ค่ะ ผู้ค่ะ อุ้ย คักขนาด เนี่ยถนนใหญ่ค่ะ เอฟซี เราไม่ได้หากินไกลเลยนะ เราหากินใกล้ๆ เลย นี่ก็ป่า
โอ้ย เมื่อวานนี้มันบ่ทันออก
โอ้
มันมืด มันนี่มันแดดแล้วมันฝนตกใส่เลยสั่น
ถ้าต้องการมาเก็บนี่มาที่ไหนได้บ้างคะพี่แร่
มาที่นี่เลยค่ะ
บุ่งค้า
บุ่งค้าค่ะ หนองเดิ่นค่ะ
ตัวตึงหนองเดิ่นทั้งนั้นเลยนะคะ
มาเลยค่ะ มาเที่ยวน้ำตกด้วยนะคะ
บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย ของดีค่ะ เอฟซี
อร่อยมากนะคะ
เห็ดเผิ้งขาแดงค่ะ ดอกเดียวค่ะ ไม่มีเพื่อน ต้องหาเพื่อนมัน
หาเพื่อนไม่เจอเลย
หาเพื่อนไม่เจอเลย เอฟซี นี่คนเจอ สวยๆ ค่ะ เห็ดเผิ้งขาแดง ตัวตึงหนองเดิ่นของเราค่ะ
มาทุกวันค่ะ
มาทุกวันค่ะ นี่ก็จะกลับแล้ว
นี่ก็ทำอะไรคะ หาแต่เห็ด เห็ดอะไรคะ
เห็ดเผิ้งค่ะ โอ้โห ขายาว
เพิ่งออกนะคะ
อยู่ในป่านะคะ เอฟซี เราอยู่ในป่ากัน พี่น้อง เอฟซี โอ้ เห็ดเผิ้งก็มี โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ข่อยพ้อของดี ละโงกเหลือง พี่น้องเอ้ย ข่อยอยากฟ้อน อู้ ตาย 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 บัดสิออก อุ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมองอันนี้
ดี
ใส่ ใส่ โอ้ย อย่าเพิ่งนะ โอ้ย อะไรเลย
โง่ยเบิด
โอ้ย เอฟซีเอ้ย ไข่เห็ดละโงกค่ะ อันนี้ดอกมันค่ะ มันเหลืองบานของแท้เลย ละโงกแดงเด้
ใส่ถุงสวย
มี
ต้องเอาใส่กะต่า
ต้องเอาเห็ด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ระวังนะไม้เด้อ
ค่อยเรามาเจอตอนออก ขอมีดหน่อยพี่เล่ นี่เห็ดละโงก ในที่สุดเราก็เจอ โอ้โห
ไข่เบ้อเร่อเลย
ไข่เบ้อเร่อเลย เอฟซีเอ้ย
บานก็มี
บานก็มี อันนี้ได้อยู่ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ได้
ได้ ได้ ได้ โอ้ย โอ้ เต็มกะต่าเลยค่ะ เอฟซี เอฟซี เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงก อันนี้ของแท้นะคะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว สองดอก
ถือเอาเมือ ถือเอาเมือ
เอาเมือไปเฮ็ด
โอ้โห โง่ยแล้วค่ะเอาไปปิ้งป่นค่ะ
โง่ยแล้ว โอ้โห พี่เล่โชว์สิ
เท่าหน้าเลยนะ
เท่าหน้าเลย อันนี้ละโงกของแท้นะคะ ละโงกแท้ค่ะ ละโงกขาว อือหือ
ไม่มี
พญาเห็ด ใหญ่กว่าหน้าหนูค่ะ โปรดดูที่ตะกร้านะคะ แต่ละคนนะคะ หมานมาหมานมาเอาพี่น้อง เบิ่งขนาดกะต่าน้อยข่อยได้เนี่ย โอ้ย เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เออ กะสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ มาเก็บเห็ดที่ภูวัว ตัวตึงหนองเดิ่นพามานะคะ ตามตะกร้าของเราค่ะ ล้นๆ เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เอฟซี บ๊ายบาย